นั่นเด็กส่งพิซซ่าเด็กส่งพิซซ่า
อ๋อไม่ไม่รีบรีบครับ
ไม่ได้ไม่ได้ถามนิดนึงครับปกติแล้วเนี่ย ได้ข่าวมาว่าว่ายน้ำไม่เป็น
ค่ะ
ทำไมถึงว่ายน้ำไม่เป็น
นิดหน่อย ก็
สองมือพนม
ว่าจะต้องมามุกนี้
ครับธรรมดาแล้วเป็นคนออกกำลังกายบ้างไหม
เออ
ก็เคยออกอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ แล้วเหมือนกับว่าร่างกายเราเนี่ยมันเริ่มคล้ายผู้ชายขึ้นไปทุกทีนะ มันต้อง
อ๋อ
หยุดบ้างอย่างเช่นว่ายน้ำ
ใหญ่เล่นแล้วใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เล่นละใหญ่
มีอะไรที่ใหญ่บ้างในตัวเรานอกจากขาที่พี่เห็นเนี่ย
แขนน้องเขาใหญ่
ขาแขนใหญ่หมดอะพี่
อ่า
ผู้หญิงชอบเข้าใจผิดกับการออกกำลังกายบอกคิดว่าพอเล่นกีฬาแล้วจะมันไม่จริงหรือเปล่า
ใช่
อ่า
หนูเล่นนิดนึงแล้วหนูไปแดก หนูหนูหนู
อันนั้นอันนั้นใหญ่ตรงนี้ป่ะคะ
หนูหนูไปตีแบดกับเพื่อนชั่วโมงแล้วแม่งไปไปแดกข้าวต้มจนถึงตีสี่หรือเปล่า
แล้วก็แดกเบียร์อีกหลอดหนึ่ง
โอ้
อันนี้คือความเข้าใจผิดนะผู้ชายเล่นแม่งให้ตายมันตัวไม่ใหญ่หรอก
เออ
ไอ้พวกผู้หญิงชอบบอกว่าหนูเล่นเล่นเดี๋ยวก็ตัวก็ใหญ่ใหญ่
เขาไม่อยากขี่จักรยานหรอกเดี๋ยวขาใหญ่
ไม่มี
ไม่มีหรอกไม่มี
ดูนักปั่นจักรยานแชมป์โลกโหแม่งตัวเป็นไม้เสียบผี
เออ
อะไรเรา
ถูกต้อง
เนี่ยแม่งเป็นคนใหญ่
อ่ะย้อนกลับมาถามนิดนึงว่าทำไม
ใช่
ทำไมว่ายน้ำไม่เป็นเพราะว่าเพราะว่ามี background เคยจมน้ำหรือว่า ไม่ชอบน้ำหรืออะไรหรือไม่เคยมีใครพาไปเรียนว่ายน้ำยังไง
ก็ คือไม่เคยเรียนว่ายน้ำด้วยค่ะ แต่ว่า background เรื่องจมน้ำเนี่ยไม่มี
อ๋อไม่มี
ใช่ก็เห็นน้ำก็อยากลงเล่นเหมือนกันแต่ว่า คือเหมือนร่างกายเราพอตอนเราแบบพยายามว่ายอ่ะ
เออ
มันจะมีช่วงนี้เราเหนื่อยไม่ไหวแล้วแบบอยู่ดีก็หยุดว่ายอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ววันนี้จะแข่งกับพี่ภูมิไหวเหรอครับเขาไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ
ใช่
แต่หนูมีตัวช่วย
มีตัวช่วยมีอะไรครับ
อะไรอะไรอะไร
ใช่
เลี้ยงกุมารทองเหรอฮะ
มันคือมันไปไหนแล้วนี่ไง
หรือไล่ยกละหรืออะไรครับ
ไอตัวนี้มันจะช่วยหนูได้
อีอูนี่เหรอ
อ๋อ
ใช่อีอูนี่เลยอ่ะ
อู อีอูจะช่วยดูได้ไงนะ
อีอูดลิ้นดอแมวเนี่ยนะคุณดูลิ้นมันสิฮะ
ครับผม
เหมือนดอแมวไหมฮะ
อาจจะ
อ๋อ
ใช้มันเป็นพาหนะได้อะไรอย่างงี้นะคะ
ชอบค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้ตอนนี้เรียนอยู่หรือว่าเรียนจบแล้วครับ
ก็เรียนอยู่ที่ราชภัฏสวนดุสิตค่ะ
ปีไหนแล้วเอ่ยปีไหนแล้วฮะ
ปีสี่แล้ว
อ๋อใกล้ใกล้แก่เต็มทน
ปีสี่นะครับ
ใกล้จบ
แล้วนะ
แล้วเอ่อเรียกว่าสัตว์สัตว์สัดส่วนครับผม
ครับ
ตัดหลายคำมาก
สัตว์ปีกสัตว์ปีก
อ๋อโอเคสัดส่วนนะคะก็
สัดส่วนครับผม
ครับ
เล็กๆนะคะขอบคุณ
เริ่มเริ่มจากรอบหัวรอบหัว
รอบหัว พี่ไม่ได้วัดมาจริงๆอ่ะ
ผมดีใจด้วยผมดีใจด้วยคุณชอบมุกเดียวผมเดี๋ยวคุณ
ผมชอบชอบ
รอบหัวนี้ไม่ได้วัดมาจริงๆเอาเป็นว่า
ควรวัดนะควรวัดควรวัดมากนะฮะ
ไม่ได้ไปซื้อหมาพี่โปเลย
ครับ
ก็ประมาณสามหกนะคะยี่
มันรอบหัว
เออ
รอบหัวสัตว์
หกสามห้า
ครับโอ้ตอนนั้นหนกใช้ว่าหนกใหญ่
ใช่
เออ
ก็นิดนึง
นาทานนาทาน
นิดนึง
Anywhere you want to, anywhere you got to, love.